ชื่นชมสนั่นนาทีใบเฟิร์นได้เจอนักร้องในดวงใจแสนดีทั้งในจอนอกจอ โลดแล่นอยู่ในวงการมานานนับสิบปี จนวันนี้เธอกลายเป็นนางเอกซุปตาร์แถวหน้าในวงการที่มีงานตลอด เจ็ด วัน สำหรับสาวสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกทั้งละครโฆษณาพรีเซนเตอร์เธอตั้งทำงานหนักแทบทุกวัน ทำให้ตอนนี้หัวใจยังว่างไร้หนุ่มจับจองล่าสุดแฟนแฟนแห่แชร์โมเมนต์น่ารักๆของสาวใบเฟิร์นนาทีเจอนักร้องในดวงใจอย่าง สาวเสียงพิณจินตหรา พูนลาภนั่นเองจึงอยากจะขอถ่ายรูปด้วยสักนิดแต่ก็เกรงใจกลัวรบกวนพี่เขาจึงบอกแค่มองไกลๆก็ดีแล้ว ท่ามกลางเสียงชื่นชมสนั่นออนไลน์อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ไม่เอาเดี๋ยวเขาต้องหยุดยืนรอเรา มีความเกรงใจพี่เขาด้วยน่ารัก มารยาทดีเหมือนหน้าตาเลยค่ะ ขนาดตัวเองดังขนาดนี้ยังมีความเกรงใจและเคารพในความส่วนตัวของคนอื่นเลย ใจเขาใจเรามารยาทดีแบบนี้ ขอให้เส้นทางนี้ไปอีกยาวไกลนะคะ ใบเฟิร์นเคยบอกว่าชอบฟังเพลงลูกทุ่งหมอลำมาก ความแอบปลื้มนี้น่ารักจัง